ก็สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆค่ะพี่น้อง
ไม่มีบ่มองนี่
มีอยู่นั่นกับอยู่นั่น
เฮ้ย
จ้ะ
ไอ้ใส่มองเด้
นั่น สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆมาแต่เช้าแน่ค่ะมื้อนี้มื้ออื่นสิไป
สวัสดีครับ
โอ้มื้ออื่นพุ่นนะ ทางสายๆก็ไปถอนมันต่อค่ะ
ไปถอนมัน เหลียวบ่มื้อนี้
สิคุ้มให้มันแล้วสิแล้วบ่ ฝนก็ส่งคือสิตกอยู่บ่เซาอยู่ ใส่ตุ่มค่ะหลังจากเมื่อวานบ่ได้ใส่เนาะพี่น้อง ฝ่าวไปหน้าแต่เช้า
เอ้ยเขาบ่
เขาอยู่
อู้กุ้งใหญ่
เขาเต็มอยู่นั่น
เมใหญ่
กุ้งฝอยค่ะตามหนอง มื้อนี้ใส่ในหนองเด้อค่ะใส่ไก่บ้านแต่ก็เขาอยู่ค่ะ กุ้งฝอยกุ้งเต้น
อากาศเย็นปวด
อากาศเย็น กุ้งบ่ค่อยเข้ามุ้ง ร้อนๆเอาๆนี่เข้าดีค่ะ
โอ้มาเล่น วันลูกค้าก็มาถาม บ่ได้ใส่
<laughs>
ค่าถอนมันอยู่
ป้าหน่อยมื้ออื่นเด้อค่ะป้าหน่อย
พร้อมส่งมืออื่น
มื้ออื่นพร้อมส่ง ปลาจอมกุ้งจอมนั่นนั่นอยู่นั่นหนีอยู่ ขามลงไปนี่เลย กุ้งจอมปลาจอมพรุ่งนี้ บักพริกกะ คือสิเป็น มื้ออื่นคือกันแหละค่ะเพราะว่าเพิ่นก็สั่งมาหลายอยู่พริกสด
หลอกก่อน แห้งหลอกก่อน
เข้าบ่ ก็เข้าอยู่เดะล่ะเนาะแต่ว่ากุ้งในนี่ตัวน้อยเนาะ
แม่น กุ้งในห้วยสิตัวใหญ่
กุ้งในห้วยตัวใหญ่กว่า
มื้อวานก่อนได้หลาย
ใส่ไปแล้วค่ะพอได้กินได้อยากเนาะ หวานก็ห่อจนค่ำห่อเหยื่อ ละนิดละหน่อยก็เอาไปพอได้เติมมาให้พี่น้องเนาะค่ะ ตัวน้อยแห้งเนาะกุ้งในหนองนี่เนาะ
กุ้งฝอย แต่ละ
ตัวนี้ปลาซิว
เอาหลังละน้อย
หลังลายหยุม
เป็นคนใส่ป่ะ เป็นของเฮา
ถ้าเบิ่งฟังของบ่าวสุวิทย์สิเป็นจั่งใด แต่นี้ป้ามัดเขาหน่อยนึง อะไรหยุม นี่ก็บรรยากาศก็ครึ้ม
ยังมาติดตุก
คือจังสิฝนสิตก โอ้ย
ป้ามัดป้าถง
โอ้ ของแท้มาแล้ว
เป็นคนใส่ยังวะ
นะ
แม่น
บ่ได้เป็นคนหอยเหงื่อดอกเนาะ
ใส่เลือดแห้งก็บ่เข้า เป็นบอล
โอ้ยพี่น้องหมานแล้ว
โอ้ มืออะ
นี่ตัวนี้จังว่าเขา เป๊ะ
โอ้ย
โอ้
นี่เป็นคน
ทงเอียง เขาเสียเอียงบุ
โอ้ มันสุดหลังเลยของเขา
ก็ไปกับมาคือกันแหละมันหน่อย
เขาหอดย่าง
มองละยุ้ม เติมกันค่ะ
ดีกว่าอยู่ซื่อ ดีกว่าทิ่มหม่องไว้ซื่อๆครับ ได้น้อยได้หลายบ่ว่ากัน
ไปผสมกับปลาหน่อยก็ได้ โอ้
เด้
แข้งขามาข้างนะเต็มอยู่นะ
เอ้ย
กันได้โตกุ้ง <laughs> ยังเดียวบุญ มีจักอันหม่องนี้สอง
เนี่ย บ่ไหล โอ้ นั่นห่างเขาดี
จริงมันก็เข้าทุกหลังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็หลังละหยุม <laughs> ก็ยังดีเด้เนาะ ดีกว่าบ่ได้ใส่อยู่เพราะว่าคันบ่ได้ใส่ก็บ่ได้เลย เต่าเต่าเต่า
เต่าเข้าอีกละ
<laughs> กุ้งกับเขาหลายเต่ากับเขาโอ้ โอ้ยกุ้ง กุ้งเขาจนเตาบ่มีหมองแลนเลย
บ่วนไก่แท้เนาะ
ปลากระบวนไก่เป็นหยังก็บ่มาเข้าตุ่ม โอ้หลังนี่ถือกหลายค่ะ
ลงได้บ่
ได้อยู่ โอ้ยปีนติล่ะ
<coughs> โอ้ย กัดมือ
ฉันก็ยานหัว เอ้า เอ้า นี่
เต่าออกโอ้ย
เต่าน้อย ไป
อุ้ย
อุ้ยป้าเขาว้าว วู
ปลานิ่น้
<laughs> ตื่นหมด
ปลานิ่นเขา ตัวตีหยัง นี่
โอ้หมานค่ะพี่น้อง
ปลานิ่นหน่อยไปย่างให้มิวสิก
กินปลาดีให้ตายได้มิวสิก
ต้มปลาต้ม แกงขี้เหล็ก
ต้มปลาแกงขี้เหล็กก็กินว่าซั่น
ออกได้บ่ล่ะ
ปีนออกนะคะ ออกได้อยู่โอ้
มือเนาะ นี่
ตกใจปลาองหนึ่ง
<laughs> ตัวใหญ่ก็สิพามุงนี้เลย
นานบ่โอ้
เจ็บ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 
โอ้ย ปลากระดินแห้ง
อหย่างล่ะ ยาวลงมายาวลงมา นี่
เริ่มหมานแล้วค่ะ ยับมาเรื่อยกับหมานมาเรื่อย
เดี๋ยวไปใส่ไว้อยู่ห้วย
ลองเบิ่ง
บ่ไปพอมองไว้แล้ว
โอ้ตัวนี้เขาหลายเนี่ย เพ
เคยผ่านนะมอง
โอ
จับจับจับ้โอ้หลายอยู่คุณนะ พี่ เดี๋ยวมันไปนาแล้ว
เต็มด่างเลย
นี่เดี๋ยวมันไปนาแล้ว
ตรงนี้เต็มด่างเลยค่ะ
เป็นยังสี่นะโอเคอยู่
ถ้าได้อะละซ้ำนี่ไข่แน่
เวียกอยู่เฮือนทาเฮ็ดออกไปพี่น้อง
ค่ะ ก็สิแบบว่า ฝากปลูกมันให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง พอแล้วก็ปลูกให้แล้วเพราะว่าก็เตรียมหุดไร่หุดนาไว้ยามเฮ็ดออกก็สิได้ไปหานำหมู่เพิ่น
มึงเนี่ย
โอ้ตุ่มเป๊ะ
โอ้นี่ตัวใหญ่มาก เป็นคนใส่
อืม
เนอะ มึงเนี่ยตัวบ่ฝอยได้อมึง
เออ
นี่ หลังนี่ครับพ่อหลังนี่บาน
หลังนี่ก็พ่อ เหี่ยงกันนี่ โอเคเลย ช็อกโกแลต
อย่างช็อกโกแลต
โอเคช็อกโกแลต
มึงนี่
โอ
เห็นว่าคนใส่
้
เมื่อวานได้หลาย
เมื่อก่อน
ว่านก่อน บ่ได้ถ่าย
บ่ได้ถ่าย
ได้หลายอีหลี
ใส่เหยื่อเก่าคิดว่าแต่สิบ่ได้ คิดว่าแต่สิบ่เข้า ผัดมันเอาบ่มันเข้าคักอยู่
ปลานิลหน่อยปล่อย ตัวนี้ยังน้อย อุ้ยอุ้ยมันขาด
นะ
ดู โอ้ได้หลายอยู่
หมุงหน่อยก็ยังได้เข้าแน่อยู่
ออกก็บ่คือหมู่เด้อเว้ย
ออกแบบปีนๆ
ว่า
จึ๊บ <laughs> มองนี้บ่มีเลย
นี่น้อยๆ
<laughs> จะว่าหยังก็ ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ
มีแต่กุ้ง
ก็พอเหลียวอยู่เหลียวแรงเหลียวง่ายอยู่เด้นี่
ค่าขนมอยู่
เดี๋ยวตืมกันไป ค่าขนมลูกอยู่ โอ้ ตัวดีติดหลายของข่อยเด้อ <laughs> เต็มกระด้างเลย เดี๋ยวบ่เห็นซื่อๆดิ เฮ้ย จ้าเดี๋ยวเห็นแต่ของเจ้าของ ลงตุ่มแล้วนะ
ตุ่มก็เริ่มผุแล้ว
แม่น
เริ่มขาดใส่บ่ได้ด้น
ก็ของมันอยู่กับน้ำเนาะ ก็จะสิว่าจะ ได้ค่าตุ่มแล้วล่ะ
ปลูกกระสือไหม
ปุ๊บ สามหลังสุดท้าย
หลังสุดท้าย
สามหลังสุดท้าย สามหลังสุดท้าย
อย่าเผาตกทอนมันแล้วก่อน
ปุ๊บ ตัวนี้ก็มีเนี่ย
เนี่ยบ่ทะลุ
น้อยหนึ่ง
ไปไปมามามันบ่ถูก
หมูเบียดเลยนี่ เขาอยู่
ใส่หวยบานหัวหน้ามันบ่มี
มันเลิกมันสั้น
มันมีอยู่ดอก
มันสั้นแล้วมันใส่ยาก นี่แหละ
นี่จะได้มันก็มีอยู่แหละ
โอ้
นี่
พอได้เติมกันอยู่ หลังไกลๆ หม้องนี้มันก็มาบอดหลายอยู่เด้อ
โอ้
โอ้นี่หมายความว่า
เขาอยู่
<laughs>
เขาสุหลัง
เขาสุหลังค่ะหลังละนิดละน้อย แต่ก็ยังเขาอยู่ อากาศเย็นแห้ง เราแต่สิบ่ได้ซ้ำนี่ ลมวิวไหว อย่าแดดเด้อมื้อนี้คือเมื่อวานจังมันสิเฮ็ดเวียกบ่เมื่อย
เมื่อยคือเก่าหั่นล่ะ กันบ่เฮ็ดของบ่เมื่อย
เมื่อย หลังสุดท้ายโอ้ได้อยู่หมานอยู่ หมานอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวปลานิ่น หน่อยตัวหนึ่งไปทอดให้ลูกกิน นี่ ประมาณ
เดี๋ยวคนสิเต้นลง้
โอ
มันสิเต้น
บ่เต็นดอก
ปลานิ่นที่มันสิเต้น
โอ้
<laughs> ฮะ
น้องหมานอยู่สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเอาเปล่าก่อนเอาเปล่าก่อน
โอ้ มีแต่กุ้งอ้อยต้อย
ผมเดี๋ยวปลาใหญ่ตัวเดียว
โอ้ว่าแต่ได้หน่อย
บ่น้อยดอก
โอ้ถูหน่อยติ
ลูกมันดีดอกมาแล้วนั่น
นั่นเอาออกก่อน จับออกก่อน ดีดกุ้งนี้หมด
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชม
ป้า
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จอมกับเป็นละเด้อ
สวัสดีค่ะป้าจอมพร้อมมืออื่นค่ะพี่น้อง
พร้อมส่งพรุ่งนี้เช้า สวัสดีครับ